แล้วก็จะชิมรสเบิ่งนะคะ
แซ่บ ผ่านนะ
อืม ขอน้ำปลาร้าอีกจักหน่อยค่ะ อีกจักทัพพีหนึ่ง นี่ค่ะ พี่น้องมาเบิ่ง ที่จะใส่ลงไปนะคะ ก็จะมีตีนไก่ค่ะ เลือด
ครับ
แล้วก็มี ลูกชิ้นปลาค่ะ
แล้วก็ผักครับ
แล้วก็ใส่เป็นต้นหอมนะคะ
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลานี่นา